สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกำลังอยู่กับเรา Love Long Term Podcast ค่ะ เราแก้มกาญจนาค่ะ และนี่คือ Love Long Term Podcast อี พี ห้า เข็ดจากรักเก่าความกลัวในการเริ่มต้นรักใหม่ค่ะ ก่อนที่เราจะ มูฟออน หรือว่าเริ่มต้นใหม่จากใครสักคนได้นะคะ ก็อาจจะต้องเคยผ่านความรู้สึกกลัว หรือว่าไม่กล้ามากพอที่จะเริ่มต้นใหม่กันมาก่อนค่ะ เราเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อาจกำลังมีปัญหา หรือว่ารู้สึกไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ซึ่งปัญหาพวกนี้เนี่ยก็อาจเกิดจากการที่เราเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่แย่ๆนะคะ การถูกนอกใจหรือว่าผิดหวังซ้ำๆ ซึ่งพอเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นเนี่ยในตอนที่เราเองเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันหรือว่าวิธีรับมือดีๆ ก็อาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลหรือว่าฝังใจในการเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะ ซึ่งในทางภาวะทางจิตเนี่ยก็มีโรคที่น่าพูดถึงอย่างโรคกลัวความรักหรือ Philophobia อยู่ค่ะ ซึ่งคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยก็จะมีอาการรู้สึกกลัวที่จะมีความรักหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนอื่นนะคะ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ รู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวเองลดลง ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ด้วยค่ะ สาเหตุของโรคนี้เนี่ยก็จะมาจากการที่เจอเหตุการณ์ที่รุนแรงต่อจิตใจมากๆนะคะ อย่างเช่นการถูกบอกเลิก การกลัวการถูกปฏิเสธนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราเองเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ตัวอย่างข่าวนะคะที่เราอาจเคยเห็นในทีวีอย่างเหตุการณ์ที่สามีทำร้ายภรรยาของตัวเองนะคะ จนฝ่ายหญิงเนี่ยมีบาดแผลทางจิตใจ ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เห็นว่าบางครั้งความกลัวเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากการทำร้ายร่างกายเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ก็เกิดจากการทำร้ายจิตใจได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ตัวเราเองก็เคยมีประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันค่ะ ช่วงมัธยมเนี่ยเราจำได้ว่าเราเคยแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง popular เลย เราก็ตามจีบตามตื้อเขาบ่อยๆ แต่ว่าตัวพี่เขาเองเนี่ยไม่ได้มี reaction อะไรกลับมา <laughs> สุดท้ายเราก็ผิดหวังค่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราก็กลับมานั่งคิดกับตัวเองซ้ำๆทบทวนซ้ำๆอยู่นานเลยว่าเราทำอะไรพลาดหรือเปล่า ทำไมเขาถึงไม่ชอบเรากลับนะคะ เราก็เริ่มเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วตัวเรายังไม่ยอมรับความจริงแล้วก็ยังไม่เข้าใจการถูกปฏิเสธค่ะ ในมุมมองของจิตแพทย์เองก็มีคำแนะนำบอกว่าการที่เราเผชิญหน้ากับความกลัวหรือความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะลดความวิตกกังวลและสร้างภูมิต้านทานต่อความกลัวของตัวเองมากขึ้นค่ะ รวมถึงการปรับเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมองต่อความรักไปในทางบวก พาตัวเองไปสถานที่ใหม่ๆ เพื่อออกจากความทรงจำเดิมๆ ก็จะช่วยฮีลใจเราได้อีกทางหนึ่งค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์บางครั้งก็เป็นเรื่องไม่แน่นอนนะคะ การยอมรับความผิดหวังที่เกิดขึ้น และพาตัวเองออกจากความคิดลบๆเนี่ย ก็เหมือนเป็นการที่เราให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ถ้าเกิดว่า รู้สึกว่าเรายังผ่านจุดนั้นมาด้วยตัวเองไม่ได้จริงๆเนี่ย การปรึกษาจิตแพทย์นะคะ ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยเราได้ค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนก้าวข้ามความกลัวในจิตใจเพื่อการเริ่มต้นใหม่ที่ดีและ มูฟออน ไปเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ขอให้ได้รับความรักที่ดีในทุกวันค่ะ